สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่านต่างๆนะครับ ซึ่ง พ่อแกเป็นคนปลูกไว้นะครับ แกเป็นคนชอบ ปลูก พวก ต้นไม้นะครับ ส่วนว่านต่างๆก็ ครับมันก็จะมี เป็นต้นไม้หลายชนิดนะครับผม ส่วนต้นไม้ที่ปลูกก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะครับผม เป็นว่านเศรษฐีเรือนนอกนะครับ แต่ว่าเมื่อรู้สึกว่าไก่มันจะมาจิกกินนะครับ ครับ นี่ผมเห็นไข่ไก่ด้วยครับ ไข่มันมาไข่ทิ้งไว้นะครับ ถ้าไข่ไก่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันโดนฝนนะครับ มันจะไม่ไม่ไม่ฟักนะครับผม ถ้ามันไข่ใหม่ๆนะครับ เราก็ เก็บออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ มีหลากหลากหลายนะครับที่พ่อเขาปลูกครับ แต่ละชนิดนี้มีความหมายดีๆนะครับผม แต่ว่าชื่อบางตัวผมก็ยังไม่ไม่รู้สักเท่าไหร่นะครับ ว่านแต่ละตัวนะครับ ว่านมหาเสน่ห์ก็มีนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นว่านมหาเสน่ห์นะครับ นี่ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ชื่นชอบ เอ่อเกี่ยวกับพวกดอกไม้พวก ต้นไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นนางกวักนะครับ ก็มีอีกฝั่งโน้นครับก็มีเยอะอยู่ครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับตัวนี้ นะครับสำหรับคนที่ชอบดู เกี่ยวกับพวกต้นไม้นะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นว่าน อันนี้ก็เป็นว่านเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
มันสิจับได้ถ้ามันแค่
มีดอกกระเจียวด้วยครับ มีต้นดอกกระเจียวด้วยครับ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกครับ เนี่ยถ้าเศรษฐีเรือนนอกจะเป็นแบบนี้นะครับ
กินแกงไก่ก็ขาบ่เป็น
เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะครับ
ทางใดมีวะ
ซื้อมาปลูกไว้นะครับผม
นี่ทางศรีสะเกษ
เอ่อดีมากๆนะครับ เศรษฐีเรือนนอกนะครับ มันจะมีเศรษฐีเรือนนอกกับเศรษฐีเรือนในนะครับ ถ้าเรือนนอกก็คือมันใบมันนะครับ จะมีสีขาวนะครับ อยู่ข้างนอก แต่ถ้าเรือนในนะครับ เอ่อสีขาวจะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็สีเขียวจะอยู่ด้านด้านนอกนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ